วิธีใช้งานเตา Coleman Single Stove วาล์วเดียว ตั้งแต่ต้นจนจบครับ สิ่งที่ต้องรู้จัก สาม จุดครับ ฝาถังน้ำมันเอาไว้บรรจุน้ำมันครับ สูบเอาไว้สูบลมเข้าครับ วาล์วเอาไว้ปิดเปิดและเร่งหรี่ครับ เชื้อเพลิงเป็นเบนซินขาวครับ กรวยเติมน้ำมันครับ เปิดฝาถังครับ เสียบกรวยครับ เติมน้ำมันครับ น้ำมันเติมเศษสองส่วนสามของถังนะครับ ปิดฝาถังน้ำมันครับ ปิดให้สนิทนะครับ สูบลมครับ สูบลม ให้เราหมุนก้านสูบ ทวนเข็มนาฬิกาสองรอบครับ ใช้นิ้วโป้งอุดรูนี้ไว้ด้วยนะครับ สูบจนตึงมือก็พอครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งโดยประมาณนะครับ สูบลมเสร็จเรียบร้อย ให้เราหมุน taper valve กลับที่เดิมนะครับ หมุนก้านสูบมาตามเข็มนาฬิกาจนสุด เวลาจุดเตาให้จุดไฟก่อน เปิดวาล์วทุกครั้งนะครับ จุดไฟครับ เปิดวาล์วครับ รอระบบอุ่นเจนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงแรกอาจจะมีเปลว สีเหลืองแบบนี้ หลังจากอุ่นเจนไปสักพัก น้ำมันจะเริ่มกลายเป็นไอ แล้วก็จะกลายเป็นสีฟ้าพร้อมใช้งานนะครับ ชุดเบิร์นกลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการสูบลมอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการชดเชยแรงลมที่เสียไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยอย่าลืมปิดก้านสูบทุกครั้งนะครับ ลองหรี่ดูครับ หรี่ได้ เร่งได้ โอเค กาต้มน้ำครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมจับเวลาคร่าวๆได้ประมาณ สี่ นาทีกว่าครับ หลังใช้งานเสร็จ ปิดวาล์วครับ รอให้ระบบคลายก๊าซออกให้หมดแล้วเขาจะดับไปเองครับ หลังจากไฟดับแล้วนะครับ รอให้เขาหายร้อน แล้วค่อยมาคลายแรงดันครับ คลายแรงดันทุกครั้งยิ่งดีครับ อย่าลืมปิดกลับด้วยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันหก เสร็จเรียบร้อยครับ หลักการใช้งาน ครบถ้วนกระบวนความตั้งแต่ต้นจนจบครับ